ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเซิร์ฟเอาเลมครับ Survival นะครับ ชื่ออะไรไม่รู้ครับเลย ก็ไปดู info เลยครับ กฎข้อที่หนึ่งห้ามขอ OP เอ้ย ขอไปครับกฎข้อที่หนึ่งห้ามขอยศกฎข้อที่สาม เอ้ยกฎข้อที่สองห้ามขอ OP เงิน กฎข้อที่สามห้ามฝัดข้อความกฎข้อที่สี่ห้ามเกรียนบ้านคนอื่น กฎข้อที่ห้า ห้ามพูดคำหยาบ กฎข้อที่หกห้ามใช้มอทุกชนิด กฎข้อที่เจ็ดข้อที่แปดข้อที่เก้าไม่มีนะครับ ต่อไปก็ดูฟรีกันเลยนะครับ อันนี้ก็ดาบ หินนะครับ ครับ อันนี้ก็ชอบนะ ผมไม่มีตังค์จะซื้ออะ เกาะกันได้จากเพื่อนมาครับ เก็บเลเวล อะไรนะ อันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะครับคืออะไร อีเวนต์เก็บ เลเวลแรกของ แคปรูปให้ เห็นเลเวลของตนเอง พร้อมบอกชื่อตัวละครในเกมใครที่เวล50สามารถแลกในเวล75 20 30 35 40ได้ทั้งหมด เลเวลอีเวนต์จะเปลี่ยนของในวันที่ 25/01/59 นะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เลเวล7ได้เงินนะ ว้าวเลเวล สุสาน อาเชีย ไปก่อนดีกว่า หาได้ค่ะจากของซอมบี้หาได้ จากแรกของซอมบี้เดี๋ยวแอดมินจะปล่อยเป็นช่วงๆนะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ลาก่อนครับสวัสดีค่ะ